โปรโมชั่น สามหมื่นเก้าพัน เนี่ยได้อะไรบ้างไปชมกันเลยครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครั บพวกเรา Big Moss for Channel
Big Moss for Channel นะครับ
ครับพบกันอีกแล้วนะครับ
ผมบิ๊กครับ
ผมมอสครับ
อ่า
พวกเราจะมารีวิวรถกันอีกแล้วนะครับนะครับน้องวิก
อ่า ในรุ่นตัว ดีบีแอลเอ็กซ์
ดี บี แอลเอ็กซ์ แอลทีไปดูกันนะครับแต่งโปรโมชั่น
แอลที
สามหมื่นเก้าพัน เนี่ยได้อะไรบ้างไปชมกันเลยครับ
ครับผม
เริ่มจากด้านหน้านะครับ น้องบิ๊กคันนี้เป็นไง
เริ่มจากด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นกระจังหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับ
ครับผม
เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider ก็จะมาพร้อมกับตัว C
ไฟ แอล อี ดี รูปตัว C
อ่าใช่ครับแล้วก็กระจังหน้าเป็นตัวหนังสือนะครับ
ครับผม
F O R D ตัวหนังสือสีขาว ตัวนี้ลูกค้าเลือกได้จะเอาสีอะไร ก็จะมาพร้อมกับไฟ
แล้วก็
แอล อี ดี นะครับสามจุด
อ่าครับผม
ส่วนฝาโปร่งพี่พี่มอสใส่อะไรมา
ฝากระโปรงเนี่ยเป็นฝากระโปรงเขาเรียกว่าทรงฟิกนะครับทรงฟิกเนี่ยก็มีให้เลือกทั้งสองรูปแบบ
ก็จะเป็น
ในรูปตัวม้า
อ่าใช่ครับ
หรือตัวแรดนะครับส่วนติดคันนี้ติดตั้งเป็นรูปแรดเข้าไป
ใช่ครับผม ถ้าสมมุติผมไม่ชอบฝาโปร่งเอ้ยสกู๊ปสีนี้ถ้าจะเอาคนละสีกับตัวรถได้ป่ะพี่มอส
ได้สีแดงก็ได้รถสีขาวสกู๊ปสีแดงก็ได้เลย
อ๋อ เด่นเลย
แล้วแต่ความชอบของลูกค้าเลยนะครับสามารถทำสีได้
อ่าใช่ครับแล้วแต่
request สีมาได้ครับ
หรือว่าจะให้เราออกแบบหรือแนะนำไปได้ครับผม
ใช่ครับ แล้วก็เล็กนิดอีกนิดนึงครับก็ใส่ครอบไฟหน้าให้ไปด้วยนะครับก็เป็น
ส่วนครอบไฟหน้านี่เราจะแถมให้ลูกค้าทั้งชุดอยู่แล้ว
ส่วนใหญ่เราก็จะใส่ให้ลูกค้าอยู่แล้วครับผม
ทั้งชุดทั้งทั้งหลังทั้งหน้า
ครับผม
ส่วนมาดูด้านข้างกันนะครับ ก็ซุ้มล้อก็จะมาพร้อมกับตัวกระจังหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยขนาด หก นิ้วนะครับ
ครับ
แบบไม่มีหมุด
ครับ
ส่วนล้อพี่มอสล้อใส่อะไรมาครับพี่
ล้อคันนี้นะครับเป็นล้อแม็กขอบสิบหกลายดอกไม้นะครับมาพร้อมกับยางมอนสเตอร์นะครับ เอ ที สามนะครับก็คือยางตัวนี้สามารถวิ่งได้ทั้ง
ทางคูขะ
ทางขรุขระและทางเรียบปกตินะครับก็
ใช่ครับ
เหมาะสำหรับที่ลูกค้าที่เอาไปลุยสวนลุยนาอะไรเงี้ยสามารถ
อ่าใช่ครับ
เอาไปใส่คันนี้ได้แต่คันนี้ แม็กสิบหกเนี่ยกำลังดีไม่เล็กไม่มากจนเกินไปนะครับสำหรับเหมาะกับรถคันนี้นะครับ
ใช่ครับผม อ่า
คันนี้จริงๆแล้วคันนี้ลูกค้ารถลูกค้าคันนี้ยกมาสองนิ้ว
ใช่ครับผม
ก็ความสูงก็จะยกขึ้นไปนิดนึง รถคันนี้สามารถลุยน้ำได้แปดร้อยมิลลิเมตรนะครับ
อ่า
ด้วยความสูงของน้ำทะเล
ใช่ครับ
ลุยน้ำเข้าไป
พี่จะลงทะเลเลยเหรอ
ลงทะเลเลย <laughs> โอเคครับ
เดี๋ยวไปดูด้านด้านข้างต่อ
มาดู ด้านข้างเนี่ยก็ยอดฮิตอยู่แล้วก็คือลายสติกเกอร์
สายโคนตั้งแต่ด้านหน้าประตูคนขับนะครับ ไปยันท้ายกระบะเลย
ครับผมก็เล็กน้อยเอ่อฟีเจอร์อีกนิดนึงเราใส่ตัวครอบ เบ้ารองมือจับไปด้วยพูดผิด
อ่าใช่ครับ
ตัวเบ้ารองมือจับเนี่ยก็ก็คือจะกันรอยไม่ให้เล็บเราแหวนเราไปขูดกับตัวรถจนเกิดการจนเกิดรอยขึ้นมานะครับส่วนด้านบน
อ่าใช่ ก็จะเป็นราวหลังคานะครับ
น้องวิก
ติดตั้งเพิ่มมา ถ้ามาจากโรงงานก็จะไม่มี อันนี้เราติดตั้งเพิ่มให้ลูกค้าไป
อ่าในรุ่นในรุ่นในรุ่น ดี บี แอล XLT เนี่ยจะไม่มีราวหลังคาคันนี้ก็ติดตั้งราวหลังคาเพิ่มเข้าไปนะส่วนด้านท้ายน้องบิ๊กเป็นไงคันนี้
อ่าใช่ครับ ใช่ครับผม ด้านท้ายนี้ก็จะติดอย่างที่เราบอกเราติดให้ทั้งชุดอยู่แล้ว ทั้งคัน
อ่าจะเป็นเขาเรียกว่าครอบไฟหน้าครอบไฟท้าย
ไฟหน้า ท้ายใช่ครับผม
ครับผมก็ส่วนใหญ่ก็จะติดกัน
ใช่ครับ
นะครับส่วน
ส่วนติ๊กเกอร์ Ranger ข้างหลังนะครับ
อ่า
ที่มาจากฝาฝาเนี่ย ก็จะมาจากโรงงานเลย
สติกเกอร์ด้านหลังเนี่ยจะเป็นสติกเกอร์มาจากโรงงานก็คือสติกเกอร์ของเดิมเลยแต่เราสามารถเล่นลายสติกเกอร์จากด้านข้างได้ให้มาสาดอยู่ข้างหลังก็ได้แต่คันนี้ไม่ได้ทำ
อ่าใช่ครับ อ่า ใช่ครับลูกค้าเลือกแค่ด้านข้าง
อ่า ครับผม
ส่วนส่วนนี่บันไดท้าย
กันชนท้ายส่วนกันชนท้ายของเราก็คือคันนี้เป็นกันชนท้ายเดิมนะครับมีเซ็นเซอร์มาแล้วสี่จุด
กันชนท้าย ใช่ครับ สี่จุด
ก็เพิ่มความปลอดภัยเวลาเราถอยถอยหลังถอยรถจอด
อ่าใช่ครับ
ก็ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนกันเป็นกันชนเหล็กแต่เป็นกันชนท้ายเดิมก็เพิ่มความปลอดภัยไปนะครับคันนี้
อ่า ส่วนอันนี้ XLT ก็จะเป็นสัญลักษณ์รุ่น
เป็น เป็นสัญลักษณ์ของรุ่น เอ็กซ์ แอลทีอ่าครับผม
ใช่ครับผม อ่า ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคันนี้ในตัวรุ่น
ครับผม
ดี บี แอล XLT เกียร์ธรรมดาราคาอยู่ที่
เกียร์ธรรมดานะครับ
แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ
ครับผมกับ
กับโปรโมชั่นอะไรครับพี่มอส
กับโปรโมชั่นร้อนแรงที่สุดในตอนนี้นะครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทออกรถแต่งให้แบบนี้เลยนะครับ
ใช่ครับผม
ก็ยังไงฝากรบกวนติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับสำหรับ
ก็
Big
ฝากใช่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเราเนี่ยนะครับ Big Moss for Channel นะครับ
for Channel นะครับก็วันนี้ผมสองคนขอลากันไปก่อนครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ